เมล็ดข้าว ต้นข้าว นาข้าว จานข้าว ผลิตภัณฑ์จากข้าว กินข้าวเช้า กินข้าวกลางวัน กินข้าวเย็น ข้าวของไทยเป็นอาหารประจำชาติที่มีตำนานประวัติศาสตร์มายาวนาน ปรากฏเป็นร่องรอยพร้อมกับอารยธรรมไทยมาไม่น้อยกว่า 5,500 ปี มีลักษณะเป็นพืชล้มลุก ข้าวมีมากมายหลายชนิด แต่ที่นิยมปลูกกันมากในประเทศไทยคือข้าวเจ้าและข้าวเหนียว เมื่อคนไทยเริ่มติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้น จึงหันมาปลูกข้าวเจ้ากันอย่างกว้างขวาง ข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศ การปลูกข้าวจึงเป็นอาชีพหลักของคนไทย 70% ของเกษตรกรเรียกว่าชาวนา การปลูกข้าวนั้นจะต้องคำนึงถึงปัจจัยสำคัญคือ พื้นที่ น้ำ และเมล็ดพันธุ์ หรือที่เรียกว่าแม่ทั้งสามของชาวนา อันได้แก่แม่ธรณี แม่คงคา และแม่โพสพ เนื่องจากมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นข้าว จนไปถึงผลผลิตที่ได้ ชาวนาจะปลูกข้าวในฤดูฝนเรียกว่านาปี และยังปลูกข้าวนอกฤดูฝนได้อีก เรียกว่านาปรัง ในประเทศไทยส่วนใหญ่จะปลูกข้าวนาปี โดยจะเริ่มปลูกข้าวประมาณเดือนเมษาถึงเดือนมิถุนายน การทำนาปีจะมีขั้นตอนดังนี้คือ การเตรียมดิน แยกเป็นการไถดะ การไถแปร และการคาด การไถดะหมายถึงการไถในครั้งแรกเพื่อทำลายวัชพืชในนา และพลิกกลับหน้าดินแล้วปล่อยทิ้งไว้ประมาณ1สัปดาห์ จึงทำการไถแปร หมายถึงการไถเพื่อตัดรอยไถดะ ทำให้รอยไถดะแตกออกเป็นก้อนเล็กๆ จนวัชพืชหลุดออกจากดิน การไถแปรอาจทำได้มากกว่า1ครั้ง ขึ้นอยู่กับระดับน้ำในนา ตลอดถึงชนิดและปริมาณวัชพืช เมื่อไถแปรแล้วทำการคาดได้ทันที การคาดคือการคาดเอาวัชพืชออกจากผืนนา และปรับพื้นที่ในนาให้ได้ระดับที่ราบเสมอกันด้วย นาที่มีระดับราบเสมอกัน ต้นข้าวจะได้รับน้ำเท่าๆกัน และสะดวกแก่การไขน้ำเข้าออก ขั้นตอนต่อมาเป็นการตกกล้า การตกกล้านั้นจะต้องเตรียมเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรง โดยการคัดแยกเมล็ดพันธุ์ โดยการใช้กระด้งฝัด การใช้กระด้งฝัดแยกเมล็ดข้าวดี และการฝัดเอาสิ่งเจือปนทิ้ง วิธีนี้จะใช้กับข้าวที่มีปริมาณน้อยๆ หรือนำเมล็ดพันธุ์ไปใส่ในน้ำเกลือที่มีความถ่วงจำเพาะ 1.08 ซึ่งเตรียมไว้โดย เอาน้ำสะอาด 10 ลิตร ผสมกับเกลือแกง 1.7 กิโลกรัม เมล็ดที่ไม่สมบูรณ์จะลอย ส่วนเมล็ดสมบูรณ์จะจมลงก้นภาชนะ เอาเมล็ดที่ต้องการตกกล้าใส่กระสอบป่านไปแช่น้ำนาน 12-24 ชั่วโมง มาวางไว้บนแผ่นกระดาน ในที่ที่มีลมถ่ายเทได้สะดวก และเอาผ้าหรือกระสอบป่านเปียกน้ำคลุมไว้นาน 36-48 ชั่วโมง หลังจากนั้นเมล็ดข้าวก็จะงอก จึงเอาไปหว่านลงบนแปลงกล้าที่เตรียมไว้ ก่อนที่จะหว่านลงบนแปลงกล้า ควรใส่ปุ๋ยพวกที่ให้ไนโตรเจนและฟอสฟอรัสเสียก่อน และใช้ไม้กระดานลูบแปลงเพื่อกลบปุ๋ยลงในดิน หรือเป็นปุ๋ยคอกที่ใส่ในขั้นตอนการเตรียมดินก็ได้ ปกติใช้เมล็ดพันธุ์จำนวน 50-80 กิโลกรัม ต่อเนื้อที่แปลงกล้า 1 ไร่ เมื่อต้นกล้ามีอายุครบ 25-30 วันนับจากวันหว่าน ต้นกล้าก็จะมีขนาดโตพอที่จะถอนไปปักดำได้ ต่อมาเป็นขั้นตอนการถอนกล้าเพื่อนำไปปักดำ การถอนกล้าให้ถอนกล้าขึ้นจากแปลง สำหรับการตกกล้าในดินเปียก ชาวนาจะต้องเตะดินออกจากรากระหว่างการถอนกล้า แล้วมัดรวมกันเป็นมัดๆ ตัดปลายใบทิ้ง ถ้าต้นกล้าเล็กมากไม่ต้องตัดปลายใบทิ้ง ชาวนาจะนำไปวางเป็นแนว ในแปลงนาที่เตรียมจะดำ พื้นที่ที่ใช้ปักดำควรมีน้ำขังอยู่ประมาณ 5-10 เซนติเมตร เพราะต้นข้าวอาจจะถูกลมพัดจนพับลงได้ เมื่อนานั้นไม่มีน้ำอยู่เลย ถ้าระดับน้ำในนานั้นลึกมาก ต้นข้าวที่ปักอาจจมในระยะแรก จะยืดต้นมากกว่าปกติ จนมีผลให้แตกกอน้อย การปักดำโดยทั่วไป มักใช้ต้นกล้าจำนวน 3-5 ต้นต่อกอ การปักลึกประมาณ 3-5 เซนติเมตร ระยะการปลูกหรือการปักดำ จะต้องมีระยะห่างระหว่างกอและระหว่างแถวประมาณ 25 เซนติเมตร การปักดำที่จะให้ผลผลิตสูง จะต้องปักดำให้เป็นแถวเป็นแนว ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการกำจัดวัชพืช การใส่ปุ๋ย การพ่นยากำจัดโรคแมลง และยังทำให้ข้าวแต่ละกอมีโอกาสได้รับอาหารและแสงแดดอย่างเสมอกัน หลังจากดำเสร็จแล้วเป็นขั้นตอนการดูแลรักษา เพื่อให้ข้าวงอกดี จะต้องควบคุมระดับน้ำ ช่วงข้าวแตกกอระดับน้ำไม่ควรเกิน 5 เซนติเมตร หลังจากการดำแล้ว 15 วัน ให้ปุ๋ยสูตรไนโตรเจนหรือ N เร่งการเจริญเติบโตของลำต้น เมื่อข้าวแตกกอเต็มที่ ระดับน้ำอาจเพิ่มสูงขึ้นได้ เพื่อจะได้ไม่ต้องสูบน้ำบ่อยๆ แต่ไม่ควรเกิน 20 เซนติเมตร ถ้าระดับน้ำสูง จะทำให้ต้นข้าวที่แตกกอเต็มที่แล้ว เพิ่มความสูงของต้นและความยาวของใบ โดยไม่ได้ประโยชน์อะไร เป็นเหตุให้ต้นข้าวล้ม เกิดการทำลายของโรคและแมลงได้ง่าย การใส่ปุ๋ยครั้งที่2 ในระยะข้าวเริ่มตั้งท้อง สังเกตต้นข้าวเริ่มกลม ให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหรือ NPK เพื่อบำรุงต้นดอกและรวงข้าว จากนั้นรอดูข้าวออกรวง ในระหว่างนี้ชาวนาจะต้องหมั่นออกไปตรวจดูต้นข้าวที่ปลูกไว้เสมอๆ จะต้องมีการกำจัดวัชพืช เพราะวัชพืชจะไปแย่งปุ๋ยจากต้นข้าว การกำจัดโรคแมลงและศัตรูข้าว หลังจากข้าวออกดอกหรือออกรวงประมาณ 20 วัน ชาวนาจะเร่งระบายน้ำออก เพื่อเร่งให้ข้าวสุกพร้อมๆกัน และจะเก็บเกี่ยวได้หลังจากระบายน้ำออกประมาณ 10 วัน ระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเก็บเกี่ยวเรียกว่าพับผึ้ง คือสังเกตที่ปลายรวงจะมีสีเหลือง กลางรวงเป็นสีตองอ่อน เก็บเกี่ยวระยะนี้จะได้เมล็ดข้าวที่แข็งแรง มีน้ำหนักและคุณภาพในการสี การเก็บเกี่ยวปัจจุบันใช้รถเกี่ยวข้าว หลังการเกี่ยวข้าวจะได้ข้าวเปลือกเป็นกระสอบ ชาวนาจะต้องรีบขายข้าวให้กับพ่อค้าคนกลาง เป็นผลให้ข้าวชื้นและได้เงินเพียงน้อยนิด หลังจากนั้นพ่อค้าคนกลางจะขนส่งไปขายตลาดในประเทศ หรือนำส่งค้าต่างประเทศ ตลาดในประเทศไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือพ่อค้าแม่ค้าปลีก จะรับซื้อสินค้าเพื่อส่งมายังผู้บริโภค ซึ่งก็คือเราให้ได้รับประทานข้าวกันทุกวันและอิ่มท้อง หากข้าวที่บริโภคในปัจจุบัน มีการทิ้งข้าวที่เหลือจากการบริโภคใน1คนทานข้าวเหลือเศษ1/3ของจาน จำนวน3มื้อ เท่ากับวันละ1จาน ถ้านับเป็นเดือนเท่ากับ30จาน เป็นปีเท่ากับ365จาน ซึ่งข้าว1กิโลกรัมจะหุงเป็นข้าวสวยได้ 2.25 กิโลกรัม หรือประมาณ12จาน ฉะนั้นใน1ปีต่อ1คน เราจะทิ้งข้าวไป31กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่าประมาณการจากข้าวหอมมะลิกิโลกรัมละ35บาท จึงเป็นมูลค่าข้าวเหลือทิ้งจากการบริโภคจำนวน 1,085 บาทต่อปีต่อคน ในประเทศไทยมีประชากร 66 ล้านคน นั่นหมายความว่าประเทศไทยเราจะต้องทิ้งข้าวที่เหลือจากการบริโภคไปแล้ว เป็นมูลค่า 77,610 ล้านบาทต่อปี ซึ่งในกรณีนี้คนไทยควรตระหนักถึงคุณค่าของข้าว เพราะข้าวที่เราบริโภคกันทุกวันนี้ ได้ผ่านขบวนการมากมายจนเป็นข้าวสวยที่พร้อมบริโภคนั้น ไม่เพียงเป็นอาหาร แต่เป็นความตั้งใจของชาวนาในทุกขั้นตอนการผลิต